สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวรถยนต์สุดหรูจากแบรนด์ระดับตำนานที่ใครหลายคนคงคุ้นชื่อกันดีนั่นก็คือ Lincoln และรถรุ่นที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ Lincoln รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยผมจะพาทุกคนเจาะลึกทุกมิติของรถรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายนอกสมรรถนะการขับขี่ห้องโดยสารภายในรวมไปถึงราคาและความคุ้มค่าเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพครบถ้วนเหมือนกับได้สัมผัสรถจริงด้วยตัวเองก่อนอื่นเรามาเริ่มจากภาพรวมของ Lincoln รุ่น สองพันยี่สิบหก กันก่อนหลายปีที่ผ่านมา Lincoln พยายามพัฒนาภาพลักษณ์กสจากแบรนด์รถหรูแบบดั้งเดิมให้กลายเป็นแบรนด์ที่ผสมผสานความทันสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัยความหรูหราสง่างามเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญเพราะนอกจากจะยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Lincoln ไว้อย่างครบถ้วนแล้วยังมีการยกระดับดีไซน์และสมรรถนะให้ก้าวข้ามคู่แข่งใน segment เดียวกันเมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่ทุกคนจะสังเกตได้ชัดคือกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงเอกลักษณ์ที่มาพร้อมกับลายเส้นโครเมียมที่หรูหราโดดเด่นด้วยโลโก้ Lincoln แบบไฟเลดที่ส่องสว่างได้แม้ในเวลากลางคืนทำให้ตัวรถดูหรูหราและเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครไฟหน้าเป็นแบบเลดเมทริกที่สามารถปรับลำแสงได้อัตโนมัติตามสภาพถนนและการจราจรล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยออกแบบให้มีทั้งความสง่างามและโคสปอร์ตในเวลาเดียวกันเส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้โค้งมนแต่แฝงไปด้วยพลังโดยเฉพาะแนวเส้นคาดข้างตัวรถที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและแข็งแรงส่วนด้านหลังของรถมีไฟท้ายเลดแบบเต็มแถบที่ทอดยาวจากซ้ายไปขวาเพิ่มความโมเดิร์นและช่วยให้ตัวรถดูมีมิติฝากระโปรงท้ายถูกออกแบบให้เปิดกว้างและใช้งานสะดวกเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในชาร์จชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลชุดท่อไอเสียถูกซ่อนอย่างแนบเนียนเพื่อให้รถดูเรียบหรูยิ่งขึ้นในด้านสมรรถนะ Lincoln รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาขุมพลังให้ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัดพลังงานโดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เทอร์โบชาร์จ เครื่องยนต์ วี แปด ไฮบริดและเวอร์ชันไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ Lincoln ตั้งใจพัฒนาเพื่อตอบรับกระแสรถพลังงานสะอาดรุ่นเบนซินเทอร์โบ วี หก ให้กำลังประมาณ สามแปดศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ แรงม้าขับเคลื่อนลื่นไหลและตอบสนองได้ดีส่วนรุ่น วี แปด ไฮบริดมีกำลังทะลุ ห้าร้อย แรงม้าให้ทั้งความเร้าใจและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขณะที่รุ่น อี วี สามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งพร้อมระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สามสิบ นาทีระบบช่วงล่างของรถถูกปรับแต่งมาด้วย Adaptive Suspension ที่สามารถปรับการทำงานตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองทางด่วนหรือเซและทางทุรกันดารก็สามารถมอบความนุ่มนวลและความมั่นใจได้เสมอระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ Intelligent เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถกระจายแรงบิดไปยังแต่ละล้อได้อย่างแม่นยำเพื่อการก่อถนนที่ดีที่สุดภายในห้องโดยสารของ Lincoln สองพั พันยี่สิบหก คือจุดที่สร้างความประทับใจมากที่สุดเมื่อเปิดประตูเข้ามาจะได้สัมผัส ถึงบรรยากาศหรูหราที่ผสมผสานความอบอุ่นและความล้ำสมัยเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงแบบ เอส อี เอ็ม ไอ เอ เอ็น ไอ แอล ไอ เอ็น อี ปรับไฟฟ้า พร้อมระบบนวดและระบบทำความร้อน ทำความเย็นเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมโต๊ะกลางพับเก็บได้เหมือนนั่งอยู่ในห้องรับรองชั้นหนึ่งระไฟ ambient light รอบห้องโดยสาร สามารถปรับได้กว่า หกสิบสี่ เฉดสีสร้างบรรยากาศได้ตามอารมณ์ของผู้โดยสารเทคโนโลยีภายในนั้น ล้ำสมัยอย่างแท้จริงแผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบห้า นิ้วรองรับ